สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของโกลานะครับเราก็ยังเป็นแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนทองคำทั้งในเรื่องของข่าวสารและก็เทคนิคนะครับเราจะมีข้อมูลมาฝากกันเป็นประจำในทุกวันนะครับสามารถติดตามพวกเราได้แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับวันนี้จันทร์18 พฤศจิกายนนะครับทองคำเปิดสัปดาห์ใหม่มีแรง rebound ขึ้นมาพอสมควรนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาปิดแดงตลอดทั้งสัปดาห์นะครับวันนี้แรงหนุนจากข่าวสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งมีการขู่กันว่าทางยูเครนอาจจะใช้อาวุธของสหรัฐในการโจมตีรัสเซียนะครับซึ่งรัสเซียก็ออกมาตอบโต้นะครับว่าอย่าทำนะครับเพราะมันอาจจะเกิดทำให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายได้ก็ต้องมาดูแล้วครับว่าวันนี้ทองคำจะ rebound ได้ไกลขนาดไหนนะครับแนวต้านเดิม 2604 จะยืนได้หรือเปล่าไม่งั้นอาจจะลงทดสอบแนวรับด้านล่างนะครับ2555 ซึ่งเป็นแนวรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต้องมาดูว่าทองคำจะเลือกทางไหนนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Future จำกัดนะครับมาดูมุมมองของคุณวรุตแล้วก็ YLG นะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคาทองคำในช่วงระยะสั้นจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เราควรจะวางแผนการลงทุนอย่างไรดีพูดคุยคุณวรุตเลยครับ
สวัสดีคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมา Gold Spot ลงทั้งสัปดาห์เลยนะครับ เช้านี้ rebound ขึ้นมาก็เยอะพอสมควรมีนัยยะอะไรไหมครับ
ถือว่ามีนัยยะสำคัญนะครับ
อือฮึ
ทองคำเนี่ยลงไป low หรือไปแตะระดับต่ำสุด2,534 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
แล้ววันศุกร์เนี่ยยก low หรือยกระดับต่ำสุดในรายวันขึ้นมานะครับ
อืม
low วันศุกร์เนี่ย2,555 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ครับ
วันจันทร์วันนี้วันแรกนะครับทองคำมี high ใหม่หรือมีระดับสูงสุดใหม่ในระดับรายวันครับ
อืม
ก็ถือว่าแรงขายเริ่มเบาลงแล้วก็แรงซื้อเริ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
ในทางเทคนิคเนี่ยก็ถือว่ามีลุ้นที่จะเห็นทองคำหยุดลงได้เหมือนกันครับ
อือฮึ
อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าแรงซื้อในระดับ30เหรียญเนี่ยก็ไม่ได้มากนักถ้าเทียบกับการที่ทองคำทิ้งตัวหรือเป็นลักษณะของการย่อตัวลงมานะครับเพราะว่า
อืม
จากไฮ 2,590 เหรียญ
700 790
อ๋อโทษครับ 2,790 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ ครับ
ก็ ลงมา 250 เหรียญเนี่ย
อืม
การเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับในระดับดังกล่าวก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน้อยครับ
อือฮึ จุดไหนจะมองว่าเป็นจุดที่มีแนวโน้มจะกลับไปเป็นขาขึ้นนะหรือว่ายังไงก็ยังเป็นขาลงเป็นการเด้งกลับเพื่อลงต่อครับคุณวรุต
จริงๆเนี่ยทองคำจากหลายเดือนที่ผ่านมานะครับเราเห็นว่าไม่มีการโลหรือไม่มีการทำระดับต่ำสุดในรายสัปดาห์ลงมานะครับ
อืม ครับ
แต่ โทษครับไม่ได้มีการทำโลหรือทำระดับต่ำสุดในรายเดือนนะครับ
ครับ
แต่ว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
อืม
ราคาเขามีการหลุดโล 2,604 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนซึ่งเป็นโลของเดือนตุลาคมลงไปนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการวนกลับหรือการเด้งกลับของราคาครับควรจะต้องผ่าน 2,604 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน
อืม
ซึ่งเป็นจุดที่เขาหลุดลงไปแล้วเกิดแรงขายตามนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดผ่านระดับดังกล่าวได้ก็น่าจะทำให้ภาพของทองคำที่ลงต่อแรงๆเริ่มหยุดลงเปลี่ยนจาก sideway down มาเป็น sideway แทนนะครับ
ครับ
ก็อาจจะเห็นภาพทองเนี่ยเริ่มสร้างฐานในลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเราดูจาก เหตุผลหรือปัจจัยพื้นฐานประกอบนะครับ
ครับ
ทองที่มีการเด้งกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครน
อืมอืม
ที่มีแนวโน้มกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดเนี่ยเราเห็น ในส่วนของทางประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งหมดวาระไปแล้วนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมีการ อนุมัติให้กับยูเครนเนี่ยเขามีการ
อืมอืม
ใช้ขีปนาวุธของสหรัฐในการโจมตีหรือในการสู้รบกับรัสเซียได้นะครับ
ครับ อือฮึ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ หลายคนมีความวิตกกังวลครับว่าสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยอาจจะทวีความตึงเครียดหรือกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่งประกอบกับรัสเซียเองมีการออกมาประกาศนะครับว่าหากยูเครนใช้อาวุธดังกล่าวจริง
อืม
ก็อาจจะทำให้สงครามเนี่ยขยายวงกว้างไปเป็นสงครามโลกครั้งที่3ได้เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูจากท่าทีของรัสเซียนะครับก็พบว่ารัสเซียก็ ไม่ได้หวั่นเกรงต่ออาวุธชุดดังกล่าวมากนักนะครับ
อืมอืม
ทางนี้เนี่ยรัสเซียยังโจมตีหลายพื้นที่ในยูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยมองว่าการให้อาวุธ กับยูเครนการที่รัสเซียยังมีการโจมตียูเครนอยู่อาจจะเป็นปัจจัยหรือเป็นประเด็นตัวหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ที่ เป็นเงื่อนไขในการต่อรองแล้วกันครับ
อืมอืม
เราจะเห็นว่าคุณทรัมป์เองเนี่ยพยายามขึ้นมาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมายุติสงคราม
<chuckles> ครับ
ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ
อืมอืมอืม
แต่การยุติสงครามเนี่ยมันต้องสมประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
อืม
ยูเครนก็จะต้องได้ประโยชน์ ในสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ
รัสเซียก็จะต้องได้ประโยชน์ในสิ่งที่เขาต้องการเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยการที่สองคนทะเลาะกันแล้วมีคนหนึ่งออกมาห้ามก็
อือฮึ
อาจจะต้องดูครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาจะ สามารถไกล่เกลี่ยคนกลางเนี่ยอย่างคุณทรัมป์เนี่ยเขาจะไกล่เกลี่ยให้ทั้ง
อืมอืม
คนทะเลาะกันทั้งสองคนเนี่ยเขาสามารถยุติ ความตึงเครียดหรือความรุนแรงได้ไหม
อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่า ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ตลาดจับตาแล้วก็มองนะครับว่าการโจมตีกันให้อาวุธเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขในการต่อรองประเด็นสถานการณ์ความตึงเครียด
อืม
นอกจากนี้เนี่ยต้นสัปดาห์นี้นะครับยังมีการประชุมกลุ่ม G20 ในวันที่
อือฮึ
18-19 ที่บราซิลนะครับ
ครับ
ซึ่ง หลายคนมองครับว่ากลุ่ม G20 เป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่มีกลุ่มสหภาพยุโรป เป็นแกนนำหรือเป็นแกนหลักนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่ แข่งขันกับกลุ่มบริกส์ซึ่งเป็นจีนอินเดียรัสเซียบราซิลนะครับ
ครับครับ
เป็นแกนหลักเหมือนกันประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนมองครับว่าการประชุมกลุ่ม G20 ที่เกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์นี้จะเป็นการต่อรองทางเศรษฐกิจแข่งกัน
อืม
ระหว่าง กลุ่ม G20 กับกลุ่ม BRICS นะครับแล้วก็เป็นการเจรจากันเกี่ยวกับประเด็นสงครามการค้าการจัดเก็บภาษี นโยบายของคุณทรัมป์ในอนาคตนะครับ
ครับ
ซึ่งกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยจะเสียผลประโยชน์อย่างชัดเจนต่อนโยบายการขึ้นกำแพงภาษีของคุณทรัมป์ซึ่งนะยุโรปเนี่ยโดนหลายเด้งนะครับ
อืมอืม
โดนทั้งประเด็นความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนซ้ำเข้าไปอีกนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยหลายคนก็เลยมองว่าประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจะเป็นการต่อรองทางด้านการค้าเป็นการต่อรองของกลุ่ม BRICS กับกลุ่ม G20 ที่จะมีการประชุมในช่วงต้นสัปดาห์นี้หรือเปล่า
อืม
นอกจากนี้เนี่ยความสำคัญของการประชุมดังกล่าวซึ่งบราซิลเป็นคนจัดการประชุมนะครับ
อือฮึ
ต้องบอกว่าบราซิลเนี่ยเขาเป็นประเทศอยู่ทั้ง G20
ทั้งสองกลุ่มเลย
อยู่ทั้ง
บริก
กลุ่ม BRICS เลยใช่ครับ
อืม
แล้วก็พอประชุมกลุ่ม G20 เสร็จ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับเดินทางเยือนบราซิลเป็นการประชุมนอกรอบด้วย
อืม <chuckles> ครับ
ดังนั้นเนี่ยประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นประเด็นที่ตลาดจับตาอย่างใกล้ชิดในช่วงต้นสัปดาห์นี้ครับ
แต่ว่าจะประชุมพวกกลุ่ม G20 อะไรต่างๆผมว่าเขาก็ต้องรอนโยบายทรัมป์ด้วยถูกไหมคุณวรุตถูกไหม
ผมมองว่าทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับเขาจะมีนโยบายอะไรบ้างแล้วก็จะจัดเก็บหรือขึ้นภาษีอะไรบ้างนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ อืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นการประชุมหรือเป็นการหารือกันเพื่อ
รับมือ
รับมือใช่ครับเพราะว่าตอนนี้รู้แล้วล่ะว่าคุณทรัมป์มาแน่
อืมอืม อืมอืม
แล้วภาษีเนี่ยจะต้องถูกขึ้นแน่นอนนะครับ
อืม
ดังนั้นเขาจะมีการปรับรูปแบบการค้าการลงทุน อย่างไรในกลุ่ม G20 นะครับ
ครับ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองนะครับว่าบราซิลเนี่ยเป็นแกนกลางถ้าเขาเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มบริกกับกลุ่ม G20 เข้าด้วยกันได้เนี่ย
อืม
อำนาจต่อรอง ของทางการค้าเนี่ยก็อาจจะทำให้อิทธิพลของกลุ่มบริกเนี่ยมีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้น
อืม
สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ตลาดกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดซึ่ง กลุ่ม G20 ก็อาจจะมีความกังวลต่อประเด็นความขัดแย้งระหว่างประเทศหรือความกังวลต่อการเผยแผ่อิทธิพลของจีนของรัสเซียในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม
ในภูมิภาค ของกลุ่มยุโรป
ครับ
ด้วยนะครับ
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ทั้งสงครามการค้าแล้วก็สงครามที่เป็นความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์มันก็ดูเกี่ยวพันแล้วก็มีความสัมพันธ์กันครับ
อืม ครับคุณวรุตผมย้อนถามไปตรงรัสเซียยูเครนในมุมมองคุณวรุตเองคุณวรุตให้น้ำหนักไหม ว่ามันจะโอกาสจะบานปลายจะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นอยู่ช่วงของการรอยต่อการเปลี่ยนผ่านนะคุณวรุตผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้เอง มันจะมีน้ำหนักมากพอหรือเปล่าหรือต้องรอให้ทรัมป์เข้ามาเลยมันถึงจะเดินหน้าต่อว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับผมมองว่า ถ้าสถานการณ์นะครับจะรุนแรงหรือตึงเครียดเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มรุนแรงหรือตึงเครียดได้ภายในระยะเวลาอันใกล้เท่านั้น
อืม อ๋อครับสั้นๆเนาะ
หรือเป็นช่วงสั้นๆคือถ้ารุนแรงจริงคือเจ็บแต่จบ
อืม
กับอีกแบบหนึ่งคือไม่เจ็บแล้วก็ไม่จบก็ยืดเยื้อแล้วก็ยาวนานดังนั้นเนี่ยนักลงทุนในทองคำในตลาดโลกนะครับ
อืม ครับ
เขาเลยมองว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยถ้า เกิดขึ้นในรูปแบบทั้งสองรูปแบบนะครับอาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์กับตัวราคาทองคำมากนัก
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การที่ ยูเครนกำลังถูกโดดเดี่ยว
อืมๆ
นักลงทุนก็เลยกังวลครับว่าไม่รู้ยูเครนเนี่ยจะทำอะไรบ้างหรือเปล่า
<chuckles> ครับครับ
แล้วก็ยิ่งได้อาวุธ
อืม
ได้งบประมาณจากสหรัฐ ไปชุดล่าสุดเนี่ยเขาก็อาจจะมีการทำอะไรที่มันทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดเนี่ยมันทวีความรุนแรงด้วยหรือเปล่านะครับ
อืม อืมๆ
ประกอบกับในช่วงสั้นต้องบอกว่าอำนาจเนี่ยยังอยู่ที่คุณไบเดนนะครับ
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ย ในช่วงโค้งสุดท้ายตอนนี้เนี่ยถ้ามันมีภาพหรือมันมีสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้น
อืม
สหรัฐเองซึ่งอยู่ในการ control หรือในการควบคุมของคุณไบเดนก็มีโอกาสหรือมีความเสี่ยงที่จะทำอะไรที่มันสร้างให้เกิดความรุนแรงในช่วงระยะเวลาดังกล่าวได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าถ้าสถานการณ์ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดการไว้ก็คือในรูปแบบของการ
อืม อือฮึ
ออกมาสร้างความผันผวนเพื่อเป็นการต่อรองในช่วงการประชุมต้นสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ อืม อืม
ก็อาจจะทำให้ภาพของความตึงเครียดเนี่ย ถูกมองว่าอาจจะมีการรุนแรงในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้ก็เป็นได้ดังนั้นเนี่ยนักลงทุนก็เลย
อืม
รอดูนะครับว่า
อืม
สุดท้ายเนี่ยไอ้ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น เขามีจุดประสงค์เพื่อการต่อรองหรือเขาทะเลาะกันจริงๆ
อืมๆๆๆๆ
และมีแนวโน้มที่จะ ขยายวงกว้างภาคเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ตลาดกำลังโฟกัสในช่วงต้นสัปดาห์นี้ครับ
อืม อือฮึโอเคแล้วอย่างงี้กรอบการลงทุน YLG ให้ไงดีครับช่วงนี้
ครับช่วงนี้เนี่ยเราให้ดูภาพของปัจจัยทางด้านเทคนิคประกอบนะครับเพื่อประเมินราคานะครับทางนี้เนี่ยถ้าทองคำเด้งกลับหรือฟื้นตัวกลับจุดวัดเนี่ยของกรอบ Channel Sideway Down คือ 2,604 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม ครับ
ถ้าทองคำไม่ผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ไม่แข็งจริงๆเรายังมองว่าอาจจะแบ่งทองคำออกขาย
ครับ
หรือเป็นการปรับพอร์ตการลงทุนก่อนนะครับ ก็ ถ้าจะเข้าซื้อเนี่ยรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาอีกรอบนึง
อืม
เหมือนพูดง่ายๆว่าเขาจะต้องอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาย่ำฐานหรือสร้างฐานนะครับ
ครับ
ก็ให้แนวรับ 2,574 2,555 นะครับ
อืม
2,555 เนี่ยไม่ควรหลุดเพราะเป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ อือฮึ
ถ้าระดับรายวันยังมีการยกโลหรือยกระดับต่ำสุดขึ้นในระดับรายวันก็ทำให้คนเนี่ยยังกล้าซื้อทองนะครับ ให้มันผ่านแนวต้านหรือ breakout แนวต้านขึ้นไปได้ครับแต่ว่าถ้าเกิด
อืม
มี low หรือมีระดับต่ำสุดใหม่ในระดับรายวันจริงๆคนที่เขาซื้อเอาไว้หรือไล่ซื้อในช่วงเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ขึ้นมา30เหรียญเนี่ยเขาจะ
ครับ
cut loss หรือตัดขาดทุนนะครับเพราะว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมทางเทคนิคเนี่ยก็จะทำให้สัญญาณซื้อหายไปครับ
อืม อืมอืม
สำหรับทองไทยประเมินแนวต้านนะครับ 42,900 บาทต่อบาททองนะครับ
ครับ
แล้วก็แนวรับเนี่ย 42,400 บาทต่อบาททองถึง 42,100 บาทต่อบาททองคำครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามถ้าสถานการณ์เกิดรุนแรงหรือบานปลายเกิดเป็นรูปแบบของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่อาจจะพัฒนาไปเป็นสงครามโลกครั้งที่3นะครับก็พูดง่ายๆว่าไม่ได้ขู่กันนะครับ
อืมอืม
แล้วอาจจะพัฒนาเป็นสงครามนิวเคลียร์โรงไฟฟ้าที่มีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ถูกโจมตีจริงนะครับ
ครับ
เราก็มองว่าทองเนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปหาแนวต้านถัดไป 2,645 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
หรือ 43,500 บาทต่อบาททองครับ
อือฮึแล้วถ้าเกิดมันหลุด250ลงไปล่ะครับคุณวรุต
ครับถ้าหลุดระดับดังกล่าวลงไปเนี่ยทองยังมีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสซึมตัวลงต่อนะครับ
ครับ
ก็อาจจะเห็นการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงไปของตัวราคาทองคำได้เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
มองรับถัดไปเป็นรับสำคัญระยะกลางระยะยาวนะครับแถวแถวระดับ 2,470 2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
โอ้ ครับ
ก็น่าจะได้เห็นทองไทยเนี่ยประมาณ 4,700 4,500 บาทต่อบาททองนะครับ
อือฮึอือฮึ
ระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นแนวรับของทองคำในระยะยาวเลยนะครับ
ครับ
ก็ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวเราก็ยังมองว่าเทรนด์ทองคำในระยะยาวก็ยังมีภาพของการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดหลุดระดับดังกล่าวลงมาจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าทองหลุดทุกแนวรับนะครับเอาไม่อยู่จริงๆแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าในระยะกลางเนี่ยทองเริ่มมีสัญญาณเชิงลบแล้วนะครับดังนั้น
ครับครับ อืม
เราอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยถ้าใจไม่แข็งพอนะครับพยายามปรับพอร์ตหรือปรับสถานะการลงทุนในกรณีที่ยังสามารถแก้ไขพอร์ตหรือปรับสถานะการลงทุนได้อยู่นะครับ
ครับ
พูดง่ายๆว่าใครที่ซื้อเอาไว้แล้วมองว่าถ้าทองจะลงหรือเปลี่ยนเทรนด์จริงๆแล้วไม่ได้ถือยาวไม่ไหว2ปี3ปีอย่างเงี้ยครับใจไม่แข็งพอ
อืม
ก็อาจจะต้องแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงแล้วปรับรูปแบบการลงทุนมาเน้นทำกำไรระยะสั้นนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าเงินเย็นจริงถือได้ยาวๆเลยปี2ปีเนี่ยไม่กังวลเลยอยากจะถือเราก็มองว่าทองคำเนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อเพราะว่าโดยสถิติแล้วทองคำยังให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกต่อภาวะเงินเฟ้อนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยระยะกลางระยะยาวภาพเงินเฟ้อที่มีโอกาสเร่งตัวขึ้นทองคำก็ยังมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่ออยู่ดีครับ
คุณมุผมถามว่าไอ้ตรงรับย่อยแถว2520 2,500หรือว่า2485อะไรนะไอ้ตรงนี้มองข้ามได้ไหมหรือว่าถ้าเกิดมันหลุดแนว2550ลงไปเนี่ย มันจะลงยาวๆเลยครับคุณรุต
ก็ จริงๆเนี่ยเราอยากจะให้ดูทั้งสองปัจจัยปัจจัยพื้นฐานกับปัจจัยทางด้านเทคนิคเพื่อประกอบการตัดสินใจดีกว่านะครับ
อืมเทคนิคอืม ครับ
เพราะว่าการที่ ทองคำถูกขายลงมาแรงๆเนี่ยลงมาแกว่งตัวมาประมาณ250เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วนะครับ
อืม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 
แล้ว rebound กลับหรือเด้งกลับถ้าวัดจาก low 2534ก็ประมาณ60-70เหรียญนะครับ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ยังมองว่ามันก็ยังมีภาพของการเด้งกลับหรือสัดส่วนในการ
<coughs> ครับ
rebound ที่ค่อนข้างน้อย
ครับ
จากที่เขาเด้งกลับขึ้นมา
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยแม้ว่าจะบวกได้30เหรียญแต่พอราคาเข้าใกล้แนวต้านที่เป็นแนวต้านทางเทคนิค
ครับ
ก็เริ่มถูกแรงขายกดหรือแรงซื้อเริ่มชะลอนะครับดังนั้นเนี่ยปัจจัยเทคนิคถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ประกอบการตัดสินใจลงทุนแต่เวลาเนี่ยราคาเขาเข้าใกล้กรอบแนวต้านหรือกรอบแนวรับ
อืมอืม ครับ
บอกไม่ได้จริงๆว่า
อ่ามันใช่
จะอยู่หรือจะไป
มันต้อง action ตรงนั้นใช่ไหมครับ
นักลงทุนเนี่ยหัน ใช่ครับนักลงทุนหันไปมองปัจจัยพื้นฐานครับ
อืมอืม
หรือข่าวที่จะส่งผลให้นักลงทุนเชื่อว่าราคาจะขึ้นต่อหรือราคาจะลงต่อ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเขามอง1 2 3 4โอ้ยปัจจัยลบทั้งนั้นเลยก็ขายออกมาก่อนดีไหมที่แนวต้านแต่ถ้าราคาลงมาแล้วมองเอ้ยมันกำลังจะมีปัจจัยบวกนะเราก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาประคับประคองนะครับ
ครับ อาๆอืม ครับ อืม
เราก็มองว่าก็มีลุ้นที่จะเห็นทองเนี่ย หยุดลงสร้างฐานแล้วก็มีโอกาสฟื้นตัวกลับได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราอยากจะให้มองทั้งสองปัจจัยสุดท้ายเนี่ยทั้งปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางด้านเทคนิคมันเกิดเป็นกระแสครับกระแสมองว่าทองจะขึ้นต่อไหมหรือทองจะลงต่อไหม
ครับ อืม ครับ อืม อืม อืม
เกิดเป็นความกลัวเป็นความหวัง
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ย พอเกิดกระแสก็จะเกิดความ
Panic
หวังเกิดความกลัวขึ้นมา
อะฮะ
ซึ่งการเดาอารมณ์ตลาดเดาอารมณ์ของนักลงทุนเนี่ย
ๆครับครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ถ้าใครมองได้เนี่ยก็จะทำให้นักลงทุนสามารถจับจังหวะการลงทุนได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ
ยากเนาะ <chuckles> ครับครับ อืม ไอ้ตรง panic buy panic sell อะตรงเนี้ยมันเป็นโมเมนตัมสำคัญเลยนะคุณบรุษนะถูกไหม
ใช่ใช่เลยครับเพราะว่า
อือฮึ
เครื่องมือ ทางการเงินเนี่ย
<chuckles> มันไม่สามารถวัดได้เลย
มีตลาดล่วงหน้าด้วยนะครับสามารถซื้อล่วงหน้าก็ได้ขายล่วงหน้าก็ได้
อาๆใช่ๆๆอื มๆๆๆ
แล้วก็ใช้เงิน การลงทุนเนี่ยแค่10%ในการลงทุนเท่านั้นดังนั้นเนี่ย
อืม leverage ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับความแรงหรือการเหวี่ยงตัวของราคาก็จะมีการสวิงหรือการเหวี่ยงในระดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวครับ
โอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณบรุษครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Future จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างคุณวรุตบอกครับเรื่องของรัสเซียยูเครนเองยังคงเป็นแค่ข่าวนะครับยังคงต้องเกาะติดอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่าในช่วงนี้เองก็ถือเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านนะครับระหว่างโจไบเดนไปยังโดนัลด์ทรัมป์ไม่มั่นใจว่าสถานการณ์จะเกิดความรุนแรงบานปลายขึ้นมาหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันผ่านระดับ2604ขึ้นมาได้ไปมองกันด้านบนแล้วครับ2650นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรอาจจะลงทดสอบแนวรับที่เป็นโลของเมื่อวันศุกร์นะครับประมาณแถว2550ประมาณนะครับถ้าหลุดลงไปเนี่ยก็อาจจะมองกันไกลๆแล้วครับ2470 2450แถวๆนู้นเลยนะครับต้องมาดูว่าตรงแถวระหว่างทางเอง2500 2520ตรงนั้นจะมีแนวรับย่อยๆอยู่ต้องมาดูว่าราคาจะพักตัวได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าในช่วงนี้เองราคาแนวโน้มระยะกลางแล้วก็สั้นของทองคำยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับต้องมีการปรับแผนการลงทุนกันให้ดีๆนะครับปรับพอร์ตกันให้เหมาะสมนะครับนี่คือข้อมูลที่โกเรานำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ